นะฮะ ต่อไปลัคนาราศีมิถุนนะครับลัคนาราศีมิถุน นะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณโดยตรงเลยนะฮะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ นะที่นะครับย้ายราศีเพิ่งย้ายราศีเอง นะครับเพิ่งย้ายราศีเองแล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีมิถุน เป็นอะไรที่ชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับ ส่งผลดีไม่น้อยนะครับทำให้ชะตาชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้าขึ้นโดยเฉพาะงานที่นะครับคุณจะต้องเดินทาง นะงานที่คุณจะต้องเดินทางแล้วก็มิถุนอย่าเสือกเก็บตัวนะช่วงนี้ พยายามไปพบปะผู้คนนะฮะอยู่นิ่งๆไม่ได้นะดาวที่โคจรแบบนี้ถ้าอยู่นิ่งๆแล้วนิ่งเลยขี้เกียจเลย ไม่ได้ นะครับต้องเดินทางไปโน่นมานี่นะครับถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดก็พาตัวเองออกไปเดินไปไหว้พระบ้างก็ได้ ไปห้างสรรพสินค้าบ้างก็ได้ นะฮะไปพยายามติดต่อหา connection เพื่อนฝูงเก่าๆส่งผลดีมาก นะครับส่งผลดีมากเลย นะฮะเนี่ยแหละคือชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับและชาวลัคนาราศีมิถุนเอง นะที่ดาวโคจรในลักษณะนี้ดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนสุภะนี้นั้น จะติดขัดอะไรประการใดก็ตามจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การเกื้อหนุนตลอด นะขอให้สบายใจได้แต่ก็อย่าไปทำอะไรที่ขัดใจกับผู้ใหญ่นะไอ้ดาวศุกร์ไอ้ดาวพุธกับเสาถึงแม้จะเป็นคู่สมพลเนี่ยแต่ไอ้พุธก็คือการเจรจาอย่าไปเจรจาอะไรขัดหูเขานะ อะไรหยวนหยวนได้ก็หยวนหยวนไปบางทีเราต้องอาศัยเขาเราจะไปเอาแต่ใจตัวเองสักอย่างเดียวก็ไม่ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุน และช่วงนี้ชื่อเสียงในงานของคุณจะขยับดีขึ้น ชื่อเสียงในงานของคุณจะขยับดีขึ้นคุณจะเป็นที่รู้จักหรือมีคนอยากจะรู้จักอยากจะให้มีคุณอยู่ในกิจกรรมต่างๆที่เขาเองจัดขึ้นมานะครับนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะพูดง่ายๆสรุปอะ จะไปเป็นคนที่สำคัญในงานต่างๆมีความหมายเช่นนั้น นะครับมีความหมายเช่นนั้นนะเอา นะ นะครับ โอเคเพื่อนๆเข้ามากันมากมายเลย นะครับนะฮะ ถัดจากลัคนาราศีมิถุน ก็มาถึงชาวลัคนาราศีกรกฎ นะมีท่านใดลัคนาราศีกรกฎบ้างรบกวนพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะกรกฎมีไหมกรกฎกรกฎกรกฎมีไหมครับ นะครับ นี่แหละนะครับ ขอบคุณค่ะอาจารย์แม่นมากค่ะอยากฟังคุณกบนี่คุณกบแอดมินเขาปักหมุดให้แล้วนะคะ นะครับ นะฮะ นะ นะครับ ถัดจากคุณกบไม่ใช่ถัดจากลัคนาราศีมิถุน